สวัสดีครับ และนี่ก็คือ BYD Shark นะครับเขาทดสอบสมรรถนะกันมาแล้วนะครับ สำหรับเจ้า BYD Shark คันนี้นะครับมันจะมีขนาดใหญ่กว่า Ford Ranger แล้วก็ Toyota Hilux ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเล็กกว่า Ford F-150 แล้วก็ Ram 1,500 นะครับ ซึ่งแชสซีเนี่ยจะเป็นแบบ ladder frame นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบรูปคล้ายๆ แบบขั้นบันไดนะฮะเขาบอกว่ามันสามารถรองรับการลากจูงแบบเบรกได้ที่ 2,500 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นสำหรับ Shark คันนี้ก็คือระบบกันสะเทือนนั่นเองนะครับ จะเป็นแบบอิสระ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะคล้ายกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดมันคล้ายกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเนี่ยมันก็จะนิ่มใช่ไหมและระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระ ซึ่งเขาบอกว่าสามารถเนี่ยวิ่งในทางสมรรถนะแบบทางออฟโรดได้ ซึ่งถ้าเกิดวิ่งในทางออฟโรดเนี่ยประสิทธิภาพในการบรรทุกมันก็จะลดลง สำหรับขุมพลังของ The Shark คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด 1.5 ลิตรนะฮะซึ่งก็ควงคู่มากับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับซึ่งก็อยู่ระหว่างเพลาหน้าและก็เพลาหลัง ให้กำลังรวมกันที่มากกว่า 316 กิโลวัตต์นะครับมีอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ 5.7 วินาทีนะครับในโหมดไฮบริด ซึ่งเขาบอกว่ามันก็จะเร็วพอๆกับ Civic Type R นั่นเองนะครับ และ0ถึง100เนี่ยยังเร็วกว่า Ford Ranger Raptor ที่เป็นเครื่องเบนซิน 3.0 ลิตรอีกด้วย และถ้าเกิดคุณใช้โหมดการขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนๆนะครับเขาบอกว่าจะวิ่งได้สูงสุดถึง 100 กิโลเมตรเลยนะ ซึ่งในโหมดไฮบริดเนี่ยเขาบอกว่าจะให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 7.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร แล้วก็ในการขับขี่รวมนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดไฮบริดหรือไม่ก็เป็นโหมดน้ำมันเนี่ยจะมีระยะทางการขับขี่รวมอยู่ที่ 840 กิโลเมตร โอ้โห ก็วิ่งได้เยอะเหมือนกันนะ ซึ่งใน 840 กิโลเมตรเนี่ยมาจากการทดสอบในห้องปฏิบัติการของ NEDC นั่นเอง แล้วว่ากันว่าระบบไฮบริดเนี่ยจะเป็นแบบระบบไฮบริดตามยาวเครื่องแรกของโลกด้วยนะครับ โดยทาง BYD เนี่ยแสดงให้เห็นว่าล้อทั้ง 4 เนี่ยขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า และเครื่องยนต์เบนซินสามารถขับเคลื่อนได้เฉพาะล้อหน้าเท่านั้น ซึ่งก็ต้องบอกว่าระบบไฮบริดตัวนี้นะครับให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ามากถึง 80% ของการเดินทางทั้งหมด อีก 20% น่าจะเป็นเครื่องยนต์นะ ส่วนชุดแบตเตอรี่สามารถชาร์จได้ตั้งแต่ 30% ถึง 80% เนี่ยภายใน 20 นาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้เจ้า Shark คันนี้สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ขณะคุณไปตั้งแคมป์ ส่วนมิติตัวรถของ BYD Shark คันนี้นะครับจะมีความยาว 5,457 มิลลิเมตร กว้าง 1,971 มิลลิเมตร สูง 1,925 มิลลิเมตร แล้วก็มีฐานล้ออยู่ที่ 1,260 มิลลิเมตร ส่วนแชสซีนะครับจะเป็นแชสซีแบบ Ladder Frame นั่นเอง Ladder Frame นะครับก็จะเป็นแชสซีคล้ายกับขั้นบันไดที่มีอยู่ 2 ด้านด้านหน้าและด้านหลังนะครับซึ่งก็มีความทนทาน ซึ่ง Ladder Frame เนี่ยส่วนมากเขาก็ใช้กับรถที่ต้องการบรรทุกน้ำหนัก ซึ่งมันจะมีความทนทาน ส่วนระบบการสะเทือนด้านหน้าและก็ด้านหลังแบบอิสระเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีความสูงกว่า Ford Ranger Wildtrak ถึง 39 มิลลิเมตรนะครับแต่มีฐานล้อสั้นกว่า 10 มิลลิเมตรส่วนการบรรทุกน้ำหนักสูงสุดได้ 835 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการลากจูงเบรก 2,500 กิโลกรัม ความหมายของการลากจูงเบรกเนี่ยก็หมายถึงน้ำหนักสูงสุดนะครับที่รถคันนั้นเนี่ยจะสามารถลากจูงได้ ซึ่งเวลาลากจูงไปแล้วเนี่ยก็จะมีระบบเบรกของตัวเองนะครับ ซึ่งระบบเบรกของรถพ่วงเนี่ยก็จะเชื่อมต่อผ่านสายเคเบิลเข้ากับรถคุณ อันนี้ถูกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนพื้นที่กระบะท้ายนะครับเขาบอกว่าจะมีปริมาตรอยู่ที่ 1,450 ลิตร เมื่อเทียบกับ Ford Ranger เนี่ย Ford Ranger จะอยู่ที่ 1,233 ลิตร และ BYD Shark คันนี้นะครับเขาบอกว่า 54% ของตัวถังทำมาจากเหล็กที่มีความแข็งแรงสูง แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างแชสซีนะครับที่มีความแข็งแกร่งของโครงสร้างสูงถึง 38% ซึ่งในรูปนี้คุณก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกับแชสซีไปเลยนะครับ ซึ่งจะไม่มาติดอยู่ใต้แชสซีหรือว่าติดอยู่ใต้ตัวรถให้มันดูห้อยลงมานะครับ ก็จะเรียบเป็นหนึ่งเดียวกับแชสซีไปเลย ส่วนในเรื่องของแรงบิดนะครับทาง BYD เขาบอกว่าแรงบิดระหว่างล้อหน้าและล้อหลังนั้นจะมีความแตกต่างกัน ส่วนโหมดการขับขี่นะครับในสภาพภูมิประเทศต่างๆนะจะมีอยู่ 3 โหมดด้วยกันได้แก่หิมะโคลนทราย แล้วก็สำหรับการใช้งานแบบออฟโรดส่วนไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับจะเป็นแบบ LED เต็มความกว้างทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับแล้วก็มีบันไดข้างมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ภายในก็จะมีจอสัมผัส Infotainment ขนาดใหญ่แบบหมุนได้ตามสไตล์ BYD นั่นเองนะครับขนาด 12.8 นิ้ว ซึ่งจะใช้ร่วมกับ BYD รุ่นอื่นๆได้ ซึ่งก็รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งแอปในตัวเช่น Spotify ก็ใช้ได้นะฮะ ส่วนระบบนำทางเนี่ยจะนำทางด้วยดาวเทียม นอกจากนี้ก็ยังมีปุ่มควบคุมเครื่องปรับอากาศมาให้ด้วยนะครับ ส่วนหน้าจอแสดงผลเนี่ยแผงหน้าปัดนะครับก็จะมีขนาด 10.25 นิ้ว แล้วก็จอแสดงผลบนกระจกด้านหน้าเนี่ยจะมีขนาด 12 นิ้ว ซึ่งเขาบอกว่าในบางตลาดเนี่ยหน้าจอสาระบันเทิงก็จะมีโหมดคาราโอเกะมาให้ด้วย ซึ่งทำงานร่วมกับไมโครโฟนภายนอกได้ นอกจากนี้ก็ยังมีชุดกล้องมุมมองรอบทิศนะครับ 360 องศา แล้วก็มุมมอง 180 องศาใต้ท้องรถ พร้อมที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายขนาด 50 วัตต์ และเจ้า Shark คันนี้ครับสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้ โดยการแตะที่โทรศัพท์ที่ติดตั้ง NFC ที่กระจกมองข้างคนขับ แล้วก็รองรับแอปสมาร์ทโฟน BYD ด้วย ส่วนคุณสมบัติด้านความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีการหลีกเลี่ยงการชนได้แก่เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน ระบบช่วยตั้งศูนย์เลน ระบบ cruise control แบบปรับได้ ระบบตรวจสอบจุดบอด และการแจ้งเตือนการชนด้านหลัง หรือว่า Rear Cross Traffic Alert BYD Shark ปี 2025 นะครับเขาบอกว่าจะมีกำหนดที่โชว์ตัวในโชว์รูมของออสเตรเลียภายในสิ้นปีนี้ แล้วก็เผื่อคาดการไว้ด้วยนะ อาจจะมีความล่าช้า